รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หลังจากนั้นไม่เกินยี่สี่สิบแปดชั่วโมงตั้งพรรคการเมืองใหม่ นะนะครับใช้ชื่อว่าพรรคประชาชน นะครับแค่ตั้งชื่อนี่แม่งก็โดนแล้วมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าโอเคกลุ่มสีส้มเนี่ยค่ายสีส้ม เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ฟังเสียงประชาชนนโยบายต่างๆมาจากประชาชนฟังเสียงประชาชนไม่ใช่ฟังเสียงจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคอะไรของมัน นะนะมันต้องฟังเสียงประชาชนก่อนแล้วเอาเสียงประชาชนไปกำหนดยุทธศาสตร์ ของพรรคนะแต่ไม่ใช่ว่าเอาคนสิบยี่สิบคนมากำหนดทิศทาง ของพรรคแค่นั้นผมว่าไม่เห็นด้วยแต่ผมฟังเขาพูดนะ เขาบอกว่าเขาฟังเสียงประชาชนนะครับที่ผมฟังเขาพูดนะนะเขาบอกว่าเขาพยายามจะรับสมัครสมาชิกให้มากที่สุด นะครับอันอันแรกนะที่เขาที่ผมฟังเขาพูดนะก็รับสมัครสมาชิกให้มากที่สุด ถ้ามีคนมาสมัครมากแสดงว่าการตอบรับดี เขาก็จะเดินสายไปทั่วประเทศก็รับสมัครสมาชิกทั่วประเทศ นะครับอันนี้ข้อแรกที่เขาพูดนะผมว่ามันดีนะอันที่สองพอมีสมาชิกเยอะๆแล้ว เขาต้องการให้สมาชิกเกิดการ engagement นะเหมือนกับที่คนมาดู พี่เดย์กำลังไลฟ์สดเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นมากดไลค์กดแชร์ engagement ที่สองคือเขาอยากจะให้สมาชิกของพรรคเนี่ยแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วม engagement อย่างเงี้ยอย่างผมมาจัดรายการแล้วมีคนมาพิมพ์มาอะไรเงี้ยผมโคตรชอบเลยเงินทองไม่ต้องโอนให้กูนะครับไม่ต้องรับบริจาคไม่ต้องอะไร เนี่ยเนี่ยพรรคประชาชนนะครับพูดในแนวเนี้ย นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบให้คนมาแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องรับบริจาคไม่ต้องรับตังค์อะไรต่างเพราะผมไม่ใช่พรรคการเมือง นะครับส่งไวน์มาอย่างเดียวพอนะครับเพราะเราเป็นคนขี้เมานะครับแต่ตอนจัดรายการไม่เมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้สมาชิกแสดงความคิดเห็น นะครับมี engage แสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมอยากจะให้ชะตากรรมของพรรคไปทางไหนนโยบายอะไร นะครับเนี่ยอันนี้คืออันที่สองอันที่สามครับนะเขาพยายามที่จะไม่ใช้วิธีการเอานายทุนมา แล้วก็มาซื้อเสียงเหมือนกับพรรคการเมืองอื่นเช่น ตั้งพรรคการเมืองก็เอาคุณบริจาคร้อยล้านคุณพันล้านรวมแล้วเป็นหมื่นล้านซื้อตัวสสคนที่มีความคาดหวังว่า นะลงสมัครแล้วจะได้เป็นสสก็คือไปซื้อตัวบ้านใหญ่เข้ามามารวม นะเขาจะไม่ใช้วิธีการ นะครับเอานายทุนเข้ามาสนับสนุนพรรคเขาจะใช้วิธีการรับบริจาค นะครับก็คือเอาเงินของประชาชนคนละพันสองพันสี่ร้อยห้าร้อยบริจาคซึ่งภายในสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมาจนนะครับเขาตั้งพรรคได้แล้วก็รับบริจาค สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยผมติดตามข่าวนะเขาได้ยี่สิบกว่าล้านแล้ว นะครับก็ถือว่าเยอะนะ สองสามวันได้ยี่สิบกว่าล้านอ่าเดือนหนึ่งได้สัก อ่าสักร้อยล้านหรือหรือพันล้านนะเนี่ยถ้าเดินสายทั่วประเทศทุกจังหวัดนะได้เดือนละพันล้านเนี่ยเขาอาจจะมีเงินสักห้าพันล้านหรือหมื่นล้านในการขับเคลื่อนทางการเมืองพอเขาได้เงินจากการบริจาคเนี่ยเยอะแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ต้องไปเอาเงินจากเจ้าสัว นะครับเจ้าสัวพลังงานเจ้าเจ้าสัวไก่หมูเจ้าสัวอ่าอะไรเหล้าเบียร์เจ้าสัวเกี่ยวอะไรแม่งเยอะป่ะ อ่าเจ้าสัวค้าของเถื่อนเจ้าของบ่อนการพนันไม่ต้องไปเอาเงินพวกนี้มาแล้วเพราะถ้าเอาเงินพวกนี้มาเนี่ยผมฟังจากที่เขาพูดเนี่ยนะ ไอ้ไอ้พรรคประชาชนสีส้มเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ต้องไปตอบแทนบุญคุณไงเวลาปีเจ็ดสิบก็ได้เป็นรัฐบาลนะเอ่อสสเท้งก็ได้เป็นนายกสมมุตินะ นะครับหมายสิริกัญญาเป็นรัฐมนตรีคลังสมมุตินะวิโรจน์เป็นมทหนึ่ง นะครับโรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมสมมติในปีเจ็ดสิบเนี่ย เขาจะดำเนินนโยบายเขาก็ต้องดำเนินนโยบายอิสระ นะครับตามที่สมาชิกของเขาเนี่ย นะครับบริจาคเงินมาแล้วก็เป็นสมาชิกพรรค ถ้าแบบนี้ถ้าเขาทำตามคำพูดจริงๆนะกูว่าแม่ง กูอยากจะเรียกว่าพรรคประชาชนเนี่ยพรรคในฝันกูเลย และกูว่าแม่งก็เป็นพรรคในฝันของประชาชนกูไม่รู้ว่าประชาชนที่ฟังกูอยู่เนี่ยคิดเหมือนกูไหม นะครับนะพอถึงตอนนั้นเนี่ยเขาต้องทำตามเสียงประชาชนไงเพราะอะไรเพราะหนึ่งอ่ะรับสมัครสมาชิกมาสองรับเงินประชาชนถ้าพรรคประชาชนสีส้มมึงไม่ทำตามที่ที่หาเสียงไว้หรืออ่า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 บอกกับประชาชนคนแม่งก็ไม่เอาก็มึงก็เป็นได้สมัยเดียวก็จบไปก็เหมือนกับไอ้พวกพรรค ไอ้ที่มีอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เหมือนกับไอ้พรรครุ่นเก่านะครับนะ นะครับผมดูนะ แล้วก็ข้อต่อไปเรื่องการไม่ลดเพดานมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย นะครับที่สสเท้งก็พูดผมเข้าใจนะตอนแรกผมก็งงนะเฮ้ยทำไมแม่งก้าวร้าวจังเฮ้ยทำไมมึงห้าวจังวะ พรรคประชาชนตอนตอนแรกผมฟังแล้วเฮ้ยมันห้าวจังวะมึงโดนยุบพรรคมาสองครั้งแล้วตั้งแต่อนาคตใหม่มา มาก้าวไกลทำไมมึงห้าวจัง มึงให้สัมภาษณ์บอกว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย นะพรรคประชาชนจะไม่ลดเพดานมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตอนแรกผมมองว่าห้าวนะ แต่ผมคิดไปคิดมาแล้วฟังคำอธิบายจากเขานะ คือบางทีเราเนี่ยพอฟังเขาพูดคำเดียวเราไปตัดสินเขาเนี่ยแม่งก็ไม่เป็นธรรมกับพรรคสีส้มกูเองก็เลือกสีส้มมากูก็มองเอ้ยทำไมห้าวจังวะ โดนมาสองครั้งแล้วอ่านะโดนยุบพรรคมาแล้ว นะครับเอ่อล้มล้างการปกครองเอ่อเซาะก่อนอะไรก็มันอะไรวะอ่าบ่อนเซาะเซาะก่อนสถาบันอะไรเนี่ย ก็ยังไม่เข็ดหรอวะ โดนร้องเรียนที่ปปชเรื่องจริยธรรมร้ายแรงสี่สี่สสสไปลงชื่อแก้กฎหมายไอ้ยังไม่เข็ดเลย ไอ้ผมก็อยากจะฟังเขาก็พูดอธิบายคือบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอุดมการณ์ในการหาเสียงของเขาเขาก็เลยบอกว่าเขาลดเพดานไม่ได้ นะครับในการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาบอกเขาลดไม่ได้เพราะเขาหาเสียงไว้แล้วเขาต้องรักษาคำมั่นสัญญาสัญญาประชาคมที่เขาให้กับสมาชิกพรรค คนที่เลือกพรรคมาแล้ว กูฟังแล้วกูก็จะไม่เข้าใจเขาอธิบายไปเรื่อยๆนะว่าความเชื่ออุดมการณ์เขาต้องเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเขาต้องระมัดระวังจะไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ก็หมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาอย่างไรอะไรที่ทำไม่ได้เขาก็จะไม่ทำ แต่อะไรที่กฎหมายไม่ได้ห้ามศาลรัฐธรรมนูญไม่ห้ามเขาจะทำอย่างระมัดระวังไม่ประมาทผมฟังอ๋อกูเข้าใจแล้ว นะกูเข้าใจแล้วกูก็เห็นใจเขานะครับในการที่เขาจะต้องไม่ลดเพดานหนึ่งร้อยสิบสองเพราะว่าอะไรเพราะอย่าลืมกลุ่มคนที่เลือกเขาเนี่ย นะมันมีกลุ่มที่สนับสนุนเรื่องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ด้วยก็คือพวกวัยรุ่น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรต่างๆที่ไม่เกินยี่สิบห้าในพวกนี้มันยังมีอยู่ และแม่ก็เป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคสีส้ม เพราะฉะนั้นถ้าเขาลดเพดานปุ๊บเนี่ย พวกวัยรุ่นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยไอ้ช่วงแปดปีเนี่ยไอ้ช่วงคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่เรียกเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า Gen Z หรือ Gen Z อะไรเนี่ยกูก็ไม่รู้กูไม่ใช่นักเรียนนอก ก็คือคนที่รุ่นใหม่เนี่ย นะรุ่นอ่าสิบแปดถึงยี่สิบห้าเนี่ยแม่งยังมีความรู้สึกอะไรพวกนี้อยู่ว่า อ่ามีคนเอามาตรานี้มาใช้ในการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาต้องรักษาฐานเสียงไว้แต่ถ้าเกิดเขาไปลดเพดานปุ๊บ คนพวกนี้แม่งหายไปพอหายไปเนี่ยแม่งจะเหลือคนแก่อย่างกูเนี่ยหกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยคือคนแก่เนี่ยโอกาสที่จะไปเลือกพรรค สีส้มเนี่ยมันยังไม่เยอะเพราะเขาเลือกพรรคลุงตู่ นะทุกวันนี้คนแก่ก็ถามว่าลุงตู่อยู่ไหนนะลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติ นะคนแก่ก็ยังเลือกลุงตู่เพราะลุงตู่เคยดูแลเคยอะไรต่างๆมาในช่วงโควิด นะครับอีกส่วนหนึ่งคนแก่คนอายุมากก็จะไปเลือก เพื่อไทยกับภูมิใจไทยกับสีน้ำเงินกับสีแดงมันก็ต้องไปแย่งฐานกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตัดฐานเนี่ยไอ้เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปเนี่ย ไปลดเพดานเนี่ยนะแม่งจะหายฐานเสียงคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นตัวชี้วัด นะหรือจะเรียกว่าสวิงเลยอะนะฮะเป็นตัวที่จะแกว่งทำให้ นะพรรคสีส้มเนี่ยชนะเลือกตั้งทางการเมืองเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องรักษาตัวนี้ไว้ยอมเสี่ยง จนมีนักการเมืองเก่าๆหลายคนนะครับ พวกสสสอบตกบ้างอะไรพวกนี้ กับพวกสสสอบตกทั้งหลายก็เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่านะ นะเอ่อมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ายักไหล่แล้วไปต่อเขาบอกว่ายักไหล่แล้วไปต่อไม่ได้เขาก็เลยต้องมามามา มาเน้นมาตีตีพรรคประชาชนตรงนี้คือไม่ยอมลดเพดานมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับนะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า ตราบใดที่พรรคประชาชนยังยืนยันเกี่ยวกับเรื่องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองภายใต้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญและภายใต้คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเขายังยืนยันอยู่เนี่ยเขายังมีกลุ่มอายุสิบแปดถึงยี่สิบห้าอยู่ซึ่ง ไอ้พวกสสสอบตกทั้งหลายพวกนักอนุรักษ์นิยมก็พยายามจะตีตรงเนี้ยตีตรงเนี้ยตีตรงเนี้ย นะผมสู้สุดตัว ผมไม่ยอมถอยถ้าตราบใดถ้ายังแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมก็จะต้องทำไมเนี่ยจะต้องต่อต้านต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันอ่าตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งอะไรก็ว่าไปคือกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยก็ต้องต้องต้องตีตรงเนี้ย ตีให้พรรคประชาชนยกเลิกเกี่ยวกับ ความเชื่อ ความเชื่ออุดมการณ์เกี่ยวกับเรื่องมีความจำเป็นต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยต้องตีให้ตก ให้พรรคประชาชนเนี่ยต้องแบบเป็นไง ลดเพดานลงมานะนะครับให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยมาตรการข่มขู่ร้องเรียนนะร้องเรียนกกตยุบพรรคยุบไปแล้วตอนนี้ก็เป็นไงส่งคนไปร้องเรียนเรื่อง มาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่ามีสสสี่สิบสี่คนเข้าชื่อ นะเข้าชื่อเพื่อที่จะนะเอาสสสี่สิบสี่คนของ ก้าวไกลเก่าเนี่ย นะส่งขึ้นศาลฎีกา นะครับศาลฎีกาพอส่งศาลฎีกาปุ๊บเนี่ยแล้วให้วินิจฉัยว่าเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองหรือไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ถ้าผิดปุ๊บสี่สิบสี่คนเนี่ย ซึ่งรวมถึงเท้งด้วยหรือเปล่านะผมว่าน่าจะโดนด้วยนะเท้งเทิงเนี่ย อาจจะต้องหายไปเลยไม่ได้ไปต่อยักไหลแล้วไม่ได้ไปต่อเขาก็พยายามจะตีกันให้ได้ เนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะเอาตรงนี้แหละครับนี่ผมพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะ เอฟ ซี พี่เดเนี่ยแม่งต้องฉลาดฟังพี่เดแล้วกูตรงไปตรงมา กูไม่ได้มีผลประโยชน์กับพรรคประชาชนสีส้มอะไรอะไรต่างๆเพื่อไทยอะไรต่างๆกูไม่มีผลประโยชน์ และกูไม่มีตำแหน่งไม่ได้เป็นสมาชิกใครทั้งนั้นนะกูเวลาไปเบิกความในศาลเนี่ยเขาถามเรื่องนี้นะกูก็บอกว่ากูไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรนี่กูเล่าให้ฟังเขาก็ต้องพยายามเอา เอาเอาพวกสีส้มเนี่ยพรรคสีส้มเนี่ยเอาให้ร่วงให้หยุดลดเพดานหนึ่งร้อยสิบสองเพราะการที่มียังยังคิดจะแก้เนี่ยมันยังได้